สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์ก็ เอ่อ จะมาแจ้งพี่ๆทุกคนไว้ก่อนนะคะ ก็ได้ยินข่าวมาว่า ในประเทศพม่าเราทั่วประเทศนะคะ ก็จะมีการปิดเน็ต ใน เร็วๆนี้นะคะ ในแบบ เอ่อวันที่วันที่สิบสี่นะคะ วันที่สิบสี่ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะปิด เอ่อช่วงเช้าหรือช่วงตอนค่ำก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามีการแจ้งมาไว้แล้วนะคะ ถ้าปิดวันที่สิบสี่นี้จริงนะคะ ก็จะเลยไปถึงวันที่ ยี่สิบแปดนะคะ สิ้นเดือนนะคะ ถึงจะเปิดเนาะ ก็ประมาณสองอาทิตย์นะคะ พี่ๆทุกคน แต่ว่าน้องทิพย์ก็เอ่อที่น้องทิพย์ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็น้องทิพย์ก็พยายาม คือว่าได้ยินข่าวมาแล้วนะคะ กลัวแบบมันเป็นจริงเนาะ คือข่าวมันออกมาแล้วกลัวแบบมันเป็นจริงน้องทิพย์ก็เลย เอ่อ ก็เลยแบบ ก็เลย ก็เลยแบบ เอ่อ พยายาม พยายามถ่ายคลิปแล้วก็ตัดคลิปลงในเฟซนะคะ ช่วงแบบ มัน มันจะเป็นตรุษจีนด้วยใช่ไหมคะพี่ๆทุกคน แล้วก็น้องทิพย์ก็ไม่มีเวลาเลยทำ เอ่อ ทำแต่ งานประเพณีแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร งานประเพณีก็ต้องทำนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ่ายคลิปก็ต้องถ่ายนะคะ แล้วก็มาถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็มานั่งตัดคลิปนะคะ ตัดคลิป อัพคลิปนะคะ โอ้โห แบบ ช่วงนี้คือแบบน้องทิพย์ไม่มีเวลาจริงๆเลยนะคะ พี่ๆทุกคนก็เลยไม่ได้ตอบคอมเมนต์พี่หลายคลิปเลยนะคะ ก็เป็นห่วงในคอมเมนต์อยู่นะคะ แล้วก็น้องทิพย์ยังไม่ลืมอะไรเลยนะคะ ก็ ไม่ได้ลืมพี่ๆเลยนะคะ ก็ยังแบบรักและเคารพพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ อันนี้น้องทิพย์ก็ได้ออกมาแจ้งว่าแบบว่าให้พี่ๆทุกคนได้รับทราบไว้ก่อนนะคะว่า ถ้าเน็ตปิดเมื่อไหร่ก็คือ อาจจะเป็น ยี่สิบแปด วัน เอออาจจะเป็น สอง อาทิตย์นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด นู่นนะคะ ถึงจะเปิดอีกทีนึงเนาะ แต่ถ้าไม่ปิดก็ดีนะคะ ก็ ก็จะได้ทำงานปกติไปนะคะ แต่น้องทิพย์ก็ได้พยายามทำคลิป ตัดคลิปทำคลิปแบบไว้แบบล่วงหน้าประมาณ สอง คลิปเองนะคะ คือแบบมันเลี่ยงไม่ได้แล้วอะ คือถ้าแบบมันไม่มีงานประเพณีหรืออะไรเราก็จะเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง วันหนึ่งแบบถ่ายคลิป สองสาม คลิปแบบนี้มาตัด แล้วก็ลงไว้ก่อน เผื่อที่จะมีคลิปลงทุกวันเนาะ แต่อันนี้คือแบบ มีงานประเพณีด้วยวันหนึ่งคลิปก็คือแบบเหนื่อยโอ้โหเหนื่อยแทบแบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะพี่ๆทุกคนวันนี้ก็น้องทิพย์ก็จะไปเล่นงานกีฬานะคะก็ไม่แน่ใจว่าเน็ตเขาจะปิดก่อนหรือว่าจะปิดหลังเนาะไปถ่ายงานกีฬาก่อนถึงถึงจะได้มาตัดคลิปให้พี่ๆทุกคนได้รับดูนะคะแต่ถ้าแต่ถ้ามันปิดไปแล้วคือคงนานถึงจะได้ดูงานกีฬาของน้องทิพย์ที่เป็นงานเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นงานงานประเพณีอ่ะที่เป็นแบบงานสุดท้ายอ่ะทุกปีวันตรุษจีนนะคะก็เราก็จะมีงานงานออกเอ่องานกีฬาแบบนี้แหละหนุ่มสาวก็จะมาแข่งขันกีฬากันมีความสุขเฮฮาปาร์ตี้กันนะคะวันนี้น้องทิพย์ก็เลยแบบเนี้ยอันนี้เป็นเสื้อกลุ่มนะคะเสื้อกลุ่มที่เราซื้อมาก็เลยมามาพูดคุยพี่ๆไว้ก่อนนะคะก่อนที่จะไปงานกีฬานะคะก็จะมาแจ้งพี่ๆไว้ก่อนนะคะว่าเน็ตเขาจะปิดวันที่สิบสี่นี้นะคะวันนี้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 เป็นวันที่สิบสี่นะคะเป็นวันวาเลนไทน์นะคะก็เป็นวันวาเลนไทน์ของใครใครหลายคนนะคะแต่มันก็เป็นวันธรรมดาของเรานี่แหละค่ะก็น้องทิพย์ก็ขอเอ่อบอกรักพี่ๆทุกคนแฟนคลับของน้องทิพย์ทุกคนในหน้าที่นี้ก่อนนะคะว่าวันที่สิบสี่นี้น้องทิพย์ไม่มีน้องทิพย์ไม่มีอะไรให้พี่ๆไม่มีช็อกโกแลตไม่มีไม่มีดอกไม้ให้กับพี่ๆนะคะก็มีแต่ใจลงเล็กๆนี้เองนะคะที่จะมอบให้พี่ๆทุกคนนะคะก็รักทุกคนนะคะรักทุกคนที่สนับสนุนรักทุกคนที่ support น้องทิพย์มาตลอดเวลานะคะว่างไงว่างไงเคยว่างไงเคยว่างเคยนั่งเข่ากองก็ว่างเลยว่างเลยว่างอะไรเลยว่างอะไรเลยมามาไหนมานะคะก็อืมวันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนวันสุดท้ายนะคะก็จะได้เห็นพวกเราเห็นพวกเราในแบบอ่าเอ่อจะได้เห็นพวกเราในตอนนี้นะคะก็จะก็จะเอ่อก็จะแบบมาแจ้งไว้ก่อนนะคะพี่ๆทุกคนเราจะได้พี่ๆทุกคนจะได้รับรู้ว่าน้องทิพย์หายไปไหนน้องทิพย์ทำไมไม่ลงคลิปทำไมแบบชาว Chiang Tung เราไม่ลงคลิปอะไรประมาณนี้เนาะก็เอ่อมีมีการออกการออกข่าวมาว่าจะมีการปิดเน็ตเนาะก็มาแจ้งพี่ๆไว้ก่อนก็ก็ถึงแม้ที่ไม่ได้ลงคลิปยาวนานก็อย่าเพิ่งแบบลืมกันเลยนะคะน้องทิพย์ก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะก็จะพยายามทุกวิถีทางนะคะที่จะหาวิถีทางที่จะลงคลิปให้ได้หาวิถีทางที่จะออกคลิปออกมาให้ได้นะคะถ้าที่ไหนมีเน็ตถ้าที่ไหนจำเป็นที่ต้องไปก็ต้องไปนะคะพี่ๆทุกคน คืองานก็คืองานนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ไม่มีงานคือไม่มีเงินนะคะ อันนี้คือเป็นงานที่หาเลี้ยงชีพตัวเอง เลี้ยงชีพตัวเอง เลี้ยงครอบครัวตัวเองนะคะ ก็พยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้ได้นะคะ พี่ๆทุกคน อ่า จะพยายามออกมาถ่ายคลิปให้พี่ๆทุกคนได้รับรู้รับรับรู้รับฟังให้ได้นะคะ พี่ๆทุกคนก็ เอ่อ ก็คอยเป็นกำลังใจน้องทิพย์แบบนี้ไปตลอดด้วยนะคะ น้องทิพย์ก็ เนี่ย มีแค่ดวงใจเล็กๆนี้รักทุกคนนะคะ รัก เอ่อ ทุกคนที่เป็นดวงใจของน้องทิพย์เลยนะคะ น้องทิพย์ก็ไม่มี เอ่อ น้องทิพย์ก็ไม่มีอะไรแบบตอบแทนพี่ๆทุกคนเลย มีแต่ดวงใจเล็กๆนี่แหละที่ให้พี่ๆทุกคนได้เต็มร้อยนะคะ ก็ คือหวังว่าหวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์ของพี่ๆทุกคนนะคะ จะได้รับรู้กันไปเนาะว่า อ่า ช่วงเวลานี้ ช่วง อ่า เวลาวันที่ สิบสี่ วาเลนไทน์นี้นะคะ ก็จะมีการปิดเน็ตนะคะ หนุ่มสาวที่มีการติดต่อกัน ใน เขาเรียกอะไร ใน ในทางไกลอ่ะ ก็จะ ก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ พี่ๆทุกคน ก็จะเหนื่อยหน่อยที่จะ เอ่อ ที่จะห่างหายกันไปเป็นสองอาทิตย์เนาะ พี่ๆทุกคน เราก็จะได้ห่างหายกันไป แต่ว่าน้องทิพย์มีคลิปไว้ล่วงหน้าสองคลิปแล้วนะคะ ก็อย่า เอ่อ ก็ บรรเทาไว้เนาะ แต่ถ้าน้องทิพย์ไม่ได้ลงคลิป มือ หรือว่าเน็ตหายเมื่อไหร่ก็พี่ๆทุกคนก็ เอ่อ กลับไปย้อนดู ช่วยสนับสนุนกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆของน้องทิพย์ได้นะคะ น้องทิพย์ลงไว้เป็นพันๆคลิปแล้วมั้งตอนนี้ก็ กลับไปดูคลิป เอ่อ ย้อนหลังได้เป็นการสนับสนุนย้อนหลังได้นะคะ ก็อันนี้จะดีใจมากเลยนะคะ พี่ๆทุกคนที่ยังสนับสนุนนะคะ คลิปที่เก่าๆหรือคลิปที่เก่าใหม่ก็สนับสนุนกันไปได้ด้วยนะคะ ช่วงที่ห่างหายกันไปสองอาทิตย์เนาะ อันนี้มาแจ้งไว้ก่อนนะคะ พี่ๆทุกคน กลัวพี่ๆทุกคนจะลืมน้องทิพย์ไปนะคะ น้องทิพย์ก็ยังเป็นน้องทิพย์เหมือนเดิมนะคะ ยังเป็น อ่า คนเดิมที่อยู่ตรงนี้นะคะ ยังทำงานขยันทำงานขยันทำทุกวิถีทางที่หาเลี้ยงครอบครัวได้นะคะ เออ ต้องปิ่นจะนั่งเนอะ โอเคค่ะ ก็ ก็เดี๋ยวน้องทิพย์ก็จะไปเล่นกีฬา จะไปถ่ายกีฬา กีฬาสีของในบ้านเราแล้วนะคะ พี่ๆทุกคน ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันไปนะคะ น้องทิพย์ก็พยายามจะทำคลิปทุกวันเลยนะคะ จะทำทุกวัน ถ้าเน็ตมาเมื่อไหร่ก็จะอัพคลิปให้พี่ทุกคนได้รับชมได้ทันทีเลยนะคะ จะไม่หยุดจะไม่พักนะคะ เพื่อที่จะเป็น เอ่อ จะไม่ฟุ้งซ่านเนาะ สมอง สมองจะได้ไม่คิดมากนะคะ พี่ๆทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องทิพย์ก็ขอให้พี่ๆทุกคน สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆเฮงๆนะคะ ก็ให้ได้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดปีตลอดไปนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมหวังพัฒนาทุกทุก ทุกคนด้วยนะคะ ก็ปีใหม่แล้วเนาะ สำหรับปีใหม่ใต้เหนือเราเราจะถือว่าอันนี้เป็นปีใหม่ของเราแล้วนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกปีทุกบ้านทุกคนด้วยนะคะ คิดสิ่งใดก็ ขอได้สิ่งนั้น ใครยังไม่มีคู่ ก็ขอให้ได้มีคู่เร็วๆนะคะ ก็ ถ้าใครยังไม่มีคู่ก็หาเงินแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ เราจะได้เป็นเพื่อนกันไปตลอดเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ก็ อย่าลืมฝากให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องทิพย์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย จะได้มีกำลังใจสู้งานต่อไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องทิพย์ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย